สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ New Fortuner นะครับ คันนี้นะครับมีโช้คฝาท้ายไฟฟ้าเดิมมาจากโรงงานนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นของเดิมโรงงานนะครับ แต่ว่าเสียนะครับ ทีนี้ลูกค้านะครับก็เลยเข้ามาเปลี่ยนนะครับ คู่ใหม่นะ อันนี้เป็นงานเทียบนะครับ เป็นงาน OEM นะครับ ซึ่งทำมาสำหรับรถ New Fortuner ที่มีฝาท้ายไฟฟ้าเดิมมาจากโรงงานเท่านั้นนะครับ สามารถจับเปลี่ยนใส่เนี่ยโช้คหนึ่งคู่ใช้ด้วยกันได้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองสั่งปิดให้ดูนะครับด้วยรีโมทนะฮะนี่ครับ นี่นะครับ แบบนี้นะฮะแล้วนี้ครับเราก็กดเปิด แบบนี้ครับ นี่นี่นะฮะอ่ะเอาใหม่ครับ นี่ ใช้งานได้ดีนะครับ อย่างกับออกใหม่เลยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ หากลูกค้า New Fortuner ท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโช้คฝาท้ายไฟฟ้าเดิมติดรถเนี่ยที่มาจากโรงงานเสียนะครับ สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้นะครับ ที่ร้าน Jspro นะฮะ เราขายอยู่คู่ละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ พร้อมติดตั้งสินค้ารับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ